กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ ช่วงนี้ก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันหรือว่าจะมาฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีกันนะต้องบอกว่ามีเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะสำหรับกันตนามูฟวี่มอลล์นะคะตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปิดตัวไปบ้างแล้วนะคะซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวกันตนามูฟวี่มอลล์สาขาตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะซึ่งต้องบอกว่าจากตลาดค้าปลีกค้าส่งผักและผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตกและภูมิภาคอาเซียนนะคะก็ก้าวสู่ศูนย์รวมความครบครันของประโยชน์และก็ความบันเทิงด้วยนะเรามีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะชมภาพเลยค่ะ
ครับ
ครั้งนี้นะคะที่ KMM นะคะตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะนางสาวธนามนธนสถิตนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนและนางสาววีนาศรีสันพางนะคะรองประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท Eco Commerce Group จำกัดร่วมกันเป็นประธานเปิดโรงหนังกันตนาสาขาตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งโครงการกันตนามูฟวี่มอลล์หรือว่า KMMM นี้นะคะก็บริหารจัดการโดยบริษัทเอเชียซีนีมาเน็ตเวิร์กจำกัดร่วมกับตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งเป็นตลาดค้าปลีกค้าส่งผักและผลไม้ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตกและภูมิภาคอาเซียนนะคะก็ได้เนรมิตขึ้นซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์มาตรฐานแพร่ภาพแพร่เสียงด้วยคุณภาพความคมชัดระดับสูงสุดเสียงรอบทิศทางนะคะแล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีที่สามารถรองรับการถ่ายทอดสดได้นะคะที่สำคัญเลยเนี่ยเป็นได้มากกว่าโรงหนังนะคะเป็นทั้งการกวดวิชาส่งเสริมอาชีพการจัดประชุมสัมมนาในรูปแบบศูนย์การเรียนรู้และประชุมชุมชนนั่นเองนะคะก็เป็นการมอบความบันเทิงความสุขควบคู่กันกับการเผยแพร่เนื้อหาสาระการเรียนรู้ค่ะและก็ที่สำคัญเลยเป็นการส่งเสริมนะคะอาชีพในรูปแบบโรงหนังชุมชนสร้างรายได้ต่อไปในอนาคตด้วยนะคะก็ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะก็สามารถที่จะ ไปชมภาพยนตร์หรือว่า
ครับ
ไปชมแหล่งการเรียนรู้แหล่งใหม่ได้นะคะซึ่งตั้งอยู่บนอาคาร 12 ศรีเมืองอาเซียนนะคะบนพื้นที่กว่านะ 14,300 ตารางเมตรนี่เองนะก็ไปเที่ยวกันได้ที่ กันตนามูฟวี่มอลล์นะคะสาขาตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
จ้ะ
นะส่วนตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะก็อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบส่งมาที่ 422-1606 นะคะมากันที่ SMS กันต่อเลยค่ะ คุณสุริโยนะคะ7 กุมภาพันธ์ 2531 เวลาเกิด 10:35 น.วันอาทิตย์ เหมาะกับอาชีพไหนถึงจะดีแล้วก็เรื่องทั่วไปด้วยค่ะ
ครับ7 กุมภา 31ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกต้องนะครับ อาชีพที่เด่นที่สุดในพื้นชะตา ถ้านะครับถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพขวนขวายหน่อยคือพูดง่ายๆเหนื่อยแล้วก็ จะเข้าทำนองที่ว่าคุณอาจจะต้องทำงานหนักกับคนที่ทำธุรกิจประเภทเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าในดวงบอกอย่างนั้นนะเกี่ยวกับสุขภาพพวกขายยานะครับสมุนไพรร้านนวดนะหรือว่าถ้าเป็นสเกลใหญ่ๆก็พวกธุรกิจสถานพยาบาล ฟิตเนส รวมถึงในเรื่องของพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ หรือถ้าจะทำเกี่ยวข้องกับพวกงานเย็บปักถักร้อยก็เน้นงานซ่อมนะครับซ่อมแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนทรงก็ว่ากันไป เสื้อผ้ามือสองนะครับหรือว่าถ้าเป็นของกินก็ต้องมีการจรมีการเดินทางครับ
SMS ต่อมาค่ะ
แต่ปีนี้เกณฑ์งานไม่ค่อยดีนะยังไม่อยากให้ลงทุนใหญ่
เจ้าของ SMS นะคะ 20 พฤษภาคม 2511 เวลาเกิดนะคะ 18:59 น.วันจันทร์ บอกว่างานนะเพิ่งจะได้คู่ค้าต่างชาติดีหรือเปล่า รวมไปถึงการทำบุญด้วยค่ะ
ความจริงตอบไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้ดูหรือว่ารับชมตอบใหม่เหมือนเดิมครับปีนี้ถ้าคุณไม่ได้เจอคู่คุณก็จะได้เจอกับคู่ค้าหุ้นส่วน และในดวงชะตานั้นนะครับราหูเกาะพระฤหัสซึ่งเป็นสีอยู่ปีนี้อยู่ในเรือนคู่ก็ดีด้วย ดีนะครับสำหรับการมี partner เป็นต่างชาติของคุณเนี่ยถ้าทำธุรกรรมกับต่างชาติต่างภาษาดีกว่า ครับการทำบุญเสริมปีนี้เน้นในเรื่องของการให้ชีวิตสัตว์นะเดือนละ15ตัวครับ
เอาละมาในส่วนของจดหมายกันบ้างนะคะ คุณวรรณพร เกิดวันที่ 10 ตุลาคม 2503 นะคะ เวลาเกิด 17:17 น.วันจันทร์ ลัคนาราศีอะไรนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี
17 นาฬิกา
17 นาทีค่ะ
1717 จังหวัดราช
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุม ขออภัยราศีมีนมีนตอนนี้เนี่ย ก็พระราหูเล็งลัคนาอยู่ก็เป็นพินทุบาทก็คงจะต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดจ้ะ
แล้วก็ถามในเรื่องของคดี บอกว่ามีคดีความด้วยนะทางญาติแล้วก็คู่ครอง
ก็ราห
จะชนะไหม
ูก็หมายถึงเรื่องของพวกคดีความนะครับ ภาระหนี้สินการเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ได้แล้วก็ดูจากทรงแนวโน้มนะครับปีนี้ราหูเป็นอายุในแง่ของทักษะก็ยังไม่น่าจะจบแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะได้เปรียบด้วยนะครับ
จ้ะตอนนี้ทำบ้านเช่าอยู่ดีไหมคะ
บ้านเช่าถ้าเป็นบ้านเช่าที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครันให้กับคนเช่าใช้บริการคือยกกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีนะครับในระยะยาวเด่นในพื้นชะตาแต่ปีนี้ก็ จะมีปัญหาในเรื่องของพวกตัวธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของคดีความนั่นแหละที่เป็นห่วง
คู่ครองจะมีโอกาสได้กลับมา คบหากันหรือเปล่า
ถ้าเป็นคนรักเก่าถ้าจะกลับก็จะกลับมาภายในอายุย่าง27แต่ถ้าไม่กลับจะเป็นลักษณะลักใหม่ที่จะเข้ามาในช่วงย่าง28ครับ
เอาละเรื่องงามยามดีวันมงคลกันบ้างค่ะ
ก็นำมาฝากกันในช่วง ตอนนี้ต้นเดือนเมษายนนะครับเมษายนอย่างที่เรียนนะครับวันมงคลก็ค่อนข้างจะมีไม่มากนะครับต้นเดือนคือวันจันทร์ที่6เมษายนสามารถประกอบการมงคลได้เพราะเป็นทั้งวันอมฤคโชค ชัยโชคแล้วก็ราชาโชค กัลโยกนั้นก็เป็นวันอธิบดี แต่อัคคนิโรธตกในน้ำผู้ประกอบการมงคลก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงสัญจรหรือประกอบการมงคลทางน้ำที่เหลือดำเนินการได้นะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคาร ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยวันจันทร์ที่ 20 เมษายน วันนี้มีเงื่อนไขเช่นเดียวกันนะครับถ้าอัคคนิโรธตกขึ้นหรือว่าแรม3ค่ำเนี่ยก็จะตกในน้ำก็หลีกเลี่ยงการสัญจรหรือประกอบการมงคลทางน้ำสำหรับคนที่จะทำการมงคล ที่เหลือดำเนินการได้นะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้
ครอบครูได้มาไหว้ครูกันฉะนั้น2วันนะวันที่4เมษายนนะคะเป็นวันสำคัญด้วยนะเสาร์5เลยนะคะค่อนข้างแรงแล้วก็เข้มขลังมากก็จะมีการครอบเศียรบรมครูพ่อแก่ปู่ฤาษีนั่นเองนะคะหรือว่าหลวงพ่อเบิ้มที่เราทุกคนเคารพแล้วก็ศรัทธานะคะส่วนวันที่5เมษายนนะคะก็เป็นการครอบเศียรบรมครูพระพิราบนะคะซึ่งต้องบอกเป็นบรมครูครูใหญ่ของเราทุกคนด้วยนะคะพระพิราบที่เราทุกคนได้มีโอกาสร่วมกันนะในการที่จัดสร้างกันขึ้นมานะคะครั้งนี้ก็จะได้มีโอกาสได้สักการะบูชาพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วเตรียมตัวให้พร้อมแต่งกายให้สุภาพอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นด้านหน้านี้เสื้อขาวนะกางเกงขายาวนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยพบกับสิงโตแล้วก็มังกรนะคะจากคณะน้ำปักนะคะซึ่งได้รองอันดับ2มาจากของโลกเลยที่สำคัญค่ะศิลปินศิษย์มีครูมากมายที่ครั้งนี้จะมาพบปะกับพี่ๆน้องๆศิษย์มีครูทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ฮนิศศรีกลิ่นดีนะคะก็จะมาเป่าขลุ่ยบูชาครูคุณรัชนกศรีโปรพันธ์นะคะก็จะมาร้องเพลงขับกล่อมเพลงบูชาครูนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณรัชนกนี้ก็เป็นศิลปินศิษย์มีครูนะคะเป็นศิลปินจากบริษัทแกรมมี่โกลด์ด้วยนะคะคุณนุจรีศรีราชานะคะก็จะเป็นการแหล่บูชาครูใครยังไม่เคยได้ฟัง การแหล่นะสดๆก็เดี๋ยวคงจะได้ฟังกันในวันนั้นนะคะมีคุณต๊ากิติศักดิ์แล้วก็คุณหญิงค่ะเดินทางมาจากภาคใต้เลยเป็นศิลปินจากภาคใต้นะคะจะมีการร้องเพลงรวมไปถึงการรำถวายครูด้วยนะคะมีน้องทรายนะคะรองอันดับ3จากเวที The Face Thailand ก็จะมีการมารำถวายครูเช่นเดียวกันคุณ F จากพระเครื่องเมืองสยามนะคะพี่เอฟก็จะมาต้อนรับแฟนๆรายการทุกคนพูดคุยทักทายกันได้รวมไปถึงน้องแพรด้วยนะคะแพรก็จะมาพูดคุยเจอกับทุกๆท่านและนะคะจะมีคณะลิเกนะคะคณะลิเกสอนรักนี่เองต้องบอกว่าปีนี้นะมากมายจริงๆที่จะมาร่วมงานร่วมกันนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนรายการตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยและเคยได้มีโอกาสได้ร่วมพิธีครอบครูพิธีไหว้ครูกันปีนี้แหละค่ะมาเจอกันเราจะมีแต่รอยยิ้มมีกำลังใจให้กันนะเป็นครอบครัวใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย4และ5เมษายนตอนนี้นะคะคนที่ลงทะเบียนนี้ก็ต้องบอกว่าร่วมกัน 500-600 คนแล้วนะคะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ถาเนี่ยท่านบอกว่าท่านเตรียมพร้อมเต็มที่เลยนะเตรียมพร้อมที่จะเจอกับศิษย์มีครูทุกคนฉะนั้นนะคะเราทุกคนมีครูบาอาจารย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดงพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการทหารตำรวจนะหรือว่าบุคคลทั่วๆไปเองก็ตามเนี่ยเราทุกคนมีครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งนะครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิชานะกว่าที่เราจะเติบโตเจริญรุ่งเรืองกันได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะฉะนั้น เรามาร่วมกันแสดงมุทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์ร่วมกันนะแล้วเมื่อก็เชื่อว่าปีนี้ ทั้งความเข้มขลังที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมไปถึงวัตถุมงคลต่างๆนะคะที่อาจารย์ถาเลขจิตนะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมอบให้กับศิษย์ทุกคนคุ้มค่ามากจริงๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงทีมงานของ Miracle Channel ทุกคนนะเราเตรียมตัวต้อนรับทุกท่านนะคะจะดูแลกันอย่างครอบครัวดูแลกันอย่างดีเลยที่สำคัญเลยโรงทานต้องขอบคุณนะคะโรงทานทุกท่านด้วยนะคะทุกโรงทานปีนี้มากัน10กว่าโรงทานเลยนะจะได้มีโอกาสได้ ทานอาหารจากหลายต่อหลายที่นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็บอกว่าใครที่อยากที่จะมาเจอนะคะพบปะกันว่าเชื่อว่าปีนี้เหมือนเป็นการรวมรุ่นกันด้วยนะคะก็มาเตรียมตัวกันให้พร้อมวันนี้นะคะลงทะเบียนวันสุดท้ายแล้วรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนได้085นะคะ129 3697แล้วก็0831997972นั่นเองนะคะส่วนใครที่ไม่มีรถรับส่ง ไม่มีรถมานะหรือว่าไม่มีรถส่วนตัว เราก็มีรถรับส่งให้นะคะอยู่หน้าตลาดศาลายาตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะเอาล่ะพูดแบบมาขนาดนี้แล้วไม่เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นภาพนะการประมวลภาพแน่นอนว่าบรรยากาศที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะเห็นแล้วเนี่ยจะได้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วเดินมาเจอกัน4
ครับ
กับ 5 เมษายนด้วยชมภาพบรรยากาศเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือการประมวลภาพบรรยากาศนะคะที่ผ่านมาสำหรับพิธีไหว้ครูมหาบุรพาจารย์คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วเนี่ยไม่เชื่อว่าเราทุกคนนะคะที่เป็นศิษย์มีครูทุกคนเราคงนึกถึงแล้วก็อยากที่จะมาเจอกันกับบรรยากาศแบบนี้ฉะนั้นใครยังไม่ลงทะเบียนนะคะรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะแล้วเราไปเจอกัน
ครับ
4 และ 5 เมษายนนะคะกาญจนามูฟวี่ทาวน์ศาลายาจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะการแต่งกายขอให้เป็นเสื้อขาวกางเกงขายาวนะคะแล้วก็อย่าลืมมาลงชื่อนะหรือว่ามาเช็คชื่อกันหน้างานตอน 6 โมงเช้านะคะแล้วก็พิธีเนี่ยก็จะเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะฉะนั้นใครที่ตั้งใจจะมาแล้วนะไม่อยากที่จะให้ทุกคนมาด้วยใจที่เคารพและศรัทธาครูบาอาจารย์นะคะฉะนั้นเราจะมาเจอกันนะอีก1ปีของเราศิษย์มีครูนั่นเองนะคะแล้วก็คุณผู้ชมติดตามชมรายการกันได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ 8:30 น.ถึง 10 น.ตรงนั่นเองนะคะส่วนใครที่อยากที่จะส่งข้อมูลเข้ามานอกจากทาง SMS หรือว่าโทรเข้ามาลงทะเบียนกันแล้วนะคะก็สามารถที่จะส่งเป็นจดหมาย อีเมล address นะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะคะ www.miraclechanneltv.com นั่นเองก็จะมีในส่วนของเว็บบอร์ดนะให้คุณผู้ชมได้ฝากดวงชะตาหรือว่าคำติชมแนะนำต่างๆก็สามารถบอกกล่าวกันเข้ามาได้นั่นเองนะคะและสุดท้ายก่อนจากกันไปวันนี้นะคะฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมไม่มีความผิดพลาดใดทำให้ชีวิตเราเสียหายมากเท่ากับการเดินหลงทางอย่างเต็มใจเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ